ขอบอกว่าสาวๆที่มีหน้าผากเป็นรูปตัวเอ็มเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เข้ากับคนง่ายและซื่อสัตย์
ต่อกันเลยค่ะ Celeb Style
ค่ะ
นะคะมีเป็นประจำเลยใครที่ชื่นชอบเสื้อผ้าที่แบบ cutting แบบดูหรูๆดูเก๋ไม่เหมือนใครด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไฮโซด้วยอีกต่างหากนะคะบางทีเราอาจจะใช้ชีวิตธรรมดาแต่ว่าเสื้อผ้าเราไฮโซได้นะไม่แปลก
เลิศ เออ
ไม่กล้าขยับตัวเลยบางที
เลยนะคะ กลัวเขาปลิซื้อมาแพง ไปติดตามกันเลยนะคะ ใช้ชื่อว่าชัยโกลาเบลค่ะ ของคุณชัยเจียมกิติกุลนะคะเชิญเลย
ค่ะ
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 Celeb Style.
ชัยโกเลเบลเป็นเสื้อผ้าที่มีจุดเด่นในเรื่องของดีไซน์และ cutting ที่นำเอาความเข้มแข็งและความชัดเจนมาผสมผสานกับความอ่อนโยนในเวลาเดียวกันทำให้เมื่อสวมใส่แล้วดูหรูหราและอลังการแบบนี้แหละค่ะ
สำหรับแบรนด์ไชโกเลเบลนะครับเราก็จะเน้นเฉพาะเป็นแบบเสื้อผ้าที่เป็นชุดสำหรับใส่ไปงานโอกาสพิเศษอะไรเงี้ยครับจุดเด่นก็คือเราก็จะมีการ เลือกใช้ pattern ที่มันดูแบบมีความพิเศษนิดนึง หรืออย่างการ draping การใช้โครงเสื้อที่มันดูแบบมีความน่าสนใจอะไรเงี้ยครับ อย่างเสื้อผ้าแบรนด์เราเนี่ย feedback จากลูกค้าเวลา สวมใส่ชุดเราเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าดูพิเศษแล้วก็ดู หรูคือเรียบโก้แล้วก็ดูแบบไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ครับ
พี่ชัยเล่าว่าแรงบันดาลใจในการสร้างแบรนด์นี้ เกิดจากการที่ตนเองอยู่ในวงการแฟชั่นมาเป็นเวลา 10 ปี จึงมีประสบการณ์และไอเดียต่างๆ มากมาย ที่จะนำมาปรับใช้กับเสื้อผ้าสวยๆ เหล่านี้ค่ะ
สำหรับแบรนด์ไชโกเลเบลเนี่ยแรงบันดาลใจก็เราก็เริ่ม เหมือนเราก็ลองทำอะไรมาหลายอย่าง จากประสบการณ์การเป็นดีไซเนอร์นะครับแล้วพอได้มาจับทำเสื้อผ้าแนวนี้รู้สึกว่ามันจะตรงกับกลุ่มตลาดแล้วก็กลุ่มตรงกับ ทักษะที่เราได้แบบเป็นเหมือนธรรมชาติเรา มันไม่ยากสำหรับเราอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็ทำออกมาได้ดีอะไรเงี้ยครับ
ส่วนเสื้อผ้าในแต่ละคอลเลกชันของที่นี่ก็จะมีแรงบันดาลใจที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นคอลเลกชันล่าสุดที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเสน่ห์อันน่าหลงใหลของพืชพันธุ์นานาชนิดค่ะ
ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วแต่ว่า จุดนั้นเราไปเห็นอะไรหรือว่าปิ๊งกับอะไรแล้วเราอยากเอามาทำเป็นคอลเลกชันนะครับอย่างคอลเลกชันล่าสุด Spring Summer เราก็ได้แรงบันดาลใจมาจากภาพถ่าย ดอกไม้ของคาร์ลบอสเซล ซึ่งเป็นช่างภาพเยอรมันอะไรเงี้ยครับ ก็เราก็ดึงคือภาพเขาจะมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาจะเป็นแบบ ภาพถ่าย ซูม ลักษณะของพวกดอกไม้หรือพืชพันธุ์ต่างๆ มันทำให้เห็นโครงสร้างของพวกนี้ดูเป็นงานแบบสถาปัตยกรรมอะไรเงี้ยแต่เป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยครับ ก็ได้ดึงโครงสร้างแล้วก็พวก detail จากภาพถ่ายเนี่ยเอามาทำเป็นคอลเลกชันครับ กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มผู้หญิงที่เขาต้องใช้เสื้อแบบนี้สำหรับไปงานสังคมไปเหมือนจริงๆแล้วผมคือเสื้อผ้ามันจะมองดูเป็นแบบชุดที่แบบดูหรูหราหรือว่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วผมคิดว่ามันเป็นชุดทำงานของสำหรับ กลุ่มลูกค้าของผมนะเพราะมันเป็นชุดที่เขาต้องใช้ไปเหมือนแบบพบปะลูกค้าหรือว่ามันเหมือนบางทีการชุดทำงานมันไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องทำงานที่เป็นออฟฟิศอย่างเดียวบางที การไปทำงานของเขามันอาจจะเป็นงานไปงานกาล่าหรือไปดินเนอร์พบปะ เจอลูกค้าอะไรเงี้ยครับมันก็จะเป็นโอกาสที่เขาจะได้ใช้กันครับ จริงๆเทรนด์มันเราไม่ค่อยได้ดูตามเทรนด์ที่มันเป็นแบบ อะไรมากเท่าไหร่คือเราทำอย่างที่เราชอบมากกว่าแล้วก็ ดูว่ากลุ่มลูกค้าเราต้องการอะไรเป็นหลักอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็บางทีทำไปทำมามันก็มาประจวบเหมาะกับเทรนด์ที่กำลังเป็นอยู่อะไรเงี้ยบางทีโดยบังเอิญหรือว่าไม่ตั้งใจอะไรเงี้ยครับ
สำหรับสาวๆคนไหนที่อยากจะมีลุคไฮโซหรูหราและมีคุณค่า อย่าลืมลองมาเลือกซื้อเลือกช็อปเสื้อผ้าสวยๆของแบรนด์ชายโกเลเบลกันดูนะคะ รับรองว่าคุณจะสวยสง่าในแบบที่ใครก็ไม่สามารถเทียบได้เลยละค่ะ
โอ้โห สมกับเป็น Go Label จริงๆนะคะ เพราะว่าแบบคือเขารายละเอียดเขาเยอะมากนะเสื้อผ้าเขานะ
ค่ะ
ใครสนใจนะคะ สยามเซ็นเตอร์ชั้น 3 นะคะ หรือว่าจะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ chaigolabel.com ก็ได้
ค่ะ
IG ก็ใช้ชื่อเดียวกันเลยนะคะ chaigolabel เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อ่า
ดีไซเนอร์ไทยนี่เก่งเนาะ
ใช่
นะคะและสำหรับช่วงหน้านะคะ
ใช่
เก่งเช่นกันแถมคนนี้เป็นสาวสวยด้วยนะคะพริตตี้เงินล้าน สวยมากเก่งมากรวยมากเป็นพริตตี้เงินล้านไม่พอเธอยังเป็นนักลงทุนมี Facebook Page เป็นของตัวเอง สอนเรื่องการลงทุนชื่อเหวี่ยงหุ้น โอ้โห แฟนเป็นหมื่นๆเลยสักครู่เดียวเดี๋ยวได้คุยกับเธอค่ะ
ว้าว
ค่ะ
ขอบอกว่าสาวๆที่มีหน้าผากกลมมน เป็นคนที่ชอบทำงาน เจ้าความคิด และแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง